ไข่สองคืนเราไม่ได้นอนดูช่างสีได้แค่นั้นนะครับ เพราะว่า ลูกสาวไม่สบายครับ อีกก็จะไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ น้องสายโอ้ยหนักหนักหนัก ไปครับเดินไปหาลูกอยู่ตรงไหน บ่ายโมง53ครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ครับผมเดี๋ยวจะพามาชมการ ทาสีบ้านนะครับ เพิ่มเติมนะครับในวันนี้วัน พระราช สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีตายครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาร10ครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทาสีหรือทาสีบ้านนะครับนะของศรีสะเกษสร้างบ้านกันครับ เนี่ยครับผมบรรยากาศ ในช่วงนี้ก็ ด้านในก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ หรืออย่างไร <laughs> นี้ช่างก็ออกมาทำด้านนอกกันแล้วนะครับผม เนี่ยครับมาชมผลงานนะครับ การทาสีของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมนะในวันนี้นะครับกำลัง ตกแต่งบริเวณพื้นผิวอยู่นะตอนนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ กับการก่อสร้างบ้านของเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วในวันนี้ นะครับ ถ่ายไว้เก็บไว้นะครับ ไว้ชม เนี่ยครับวันนี้ก็จะมี ประมาณนี้ครับผม นี่ในการเก็บงานไปเรื่อยๆของช่างสีครับ นะครับสีด้านใน ห้องนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมช่าง ห้องนี้แล้วหรอครับ ห้องนอนไหม ห้องนอนนี้แล้วหรอบ่
แล้ว
นี่ห้องนี้ เสร็จแล้วบ่
แล้ว
อ๋อเสร็จแล้วอ๋อไปเดี๋ยวพาไปชม อันนี้สีประตูเนาะ สีวงกบ นี่ครับห้องนี้ว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย ความคืบหน้าของวันนี้ครับ งานสีห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับผม เนี่ยค่อยๆแผนกล้องดูช้าๆครับผมกับงานนะครับ นี่บริเวณสีฝ้าสีอะไรก็ เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ นี่ครับ นี่ โอเค เดี๋ยวพาชม นี่ครับ โอเค ประมาณนั้นครับงาน วันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ แล้วดูมุมนี้บ้าง เห็นไปถึงข้างในเลย นะครับเห็นไปถึงด้านในเลยทีเดียวนะครับ มองมุมไกลๆอย่างนี้บ้างนะครับ นี่ครับงานเบื้องหลังต่างๆนะครับจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ถ่ายกันนะ ส่วนใหญ่คนสนใจจะถ่ายตอนสำเร็จแล้วนะครับแต่เราโชคดีเราได้ถ่ายเก็บไว้ทุกขั้นตอนนะ ถือว่าโชคดีนะ ครับการที่มาแต่ละครั้งได้ถ่ายเก็บงานเก็บอะไรไว้นะครับ ส่วนใหญ่บ้านเสร็จแล้วถึงรีวิวกันนะ น้อยคนนะที่จะถ่ายเบื้องหลังให้ได้ดูกันนะครับน้อยคน ถ่ายทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับ ของศรีสะเกษสร้างบ้านกันเลยทีเดียวนะ ผลงาน ของทางบริษัทนะครับ นั่นแหละใครสนใจยังไงก็ชมดูเอาเลือกดูได้ ไปดูที่เพจแกก็ได้นะ นั่นแหละครับเราก็จะถ่ายเป็นช็อตๆอะไรเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นบ้านของเราเราก็ถ่ายเก็บไว้ ชมว่าวันนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรแล้วอะไรอย่างนี้นะโอเคนะ ก็บ่ายสองกว่าๆนะครับมาเก็บงานเรื่อยๆครับถ่ายเล่นๆไปเรื่อยๆมีคนรับชมก็ขอบคุณนะครับสำหรับครูจะให้ฟรีสไตล์นะครับผมกับ การก่อสร้างบ้านนะครับเกาะติดสถานการณ์ของทีมศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับตั้งแต่ EP แรกจนบัดเดี๋ยวนี้โอ้โห 70-80 แล้วบ้าง70 กว่า ครับตอนนี้ช่างก็ค่อยๆเก็บงานรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับของทีมศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับที่เรา มั่นใจนะครับที่จะจ้างเขานะครับมารับเหมาสร้างบ้านให้เรานะครับนั่นเองนะครับนี่ครับก็มาดูทีมช่างครับกำลังทำงานสีอยู่นะครับนี่มาดูในบ้านบ้างครับตอนนี้ช่างอีกคนนึงก็กำลังเก็บขอบประตูนะครับมาทาซ้ำหลายๆรอบให้เราอยู่นะครับนะเพราะว่าเพื่อให้สี คงทนแล้วก็มั่นคงนั่นเองนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดเพื่อให้สีมันเข้า นะครับเพื่อให้เข้มนั่นเองเนาะเพราะว่าต้องเก็บสีหลายๆรอบหน่อยนะครับในงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเป็นสีน้ำมันนะครับในขอบประตูนะครับบริเวณ หน้าบ้านนะครับ ก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละครับ ผมถ่ายก็ถ่ายเป็นช็อตๆแต่ละเวลาก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เดินมาอีกทีนึงช่างก็ไปขอบประตูใหญ่แล้วนะครับ ไปทาสีบัวนะครับ บัวก็จะเป็นสีขาวนะครับนะ ช่างก็ทาไปรอบที่2แล้วนะนี่ สำหรับสีบัวครับรองพื้นเสร็จก็ทารอบหนึ่งแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น2รอบ ผมดูแล้วน่าจะ3รอบนะฮะเพราะว่าสียังไม่ขึ้นเท่าที่ควรนะครับ สียังไม่ขึ้นยังไม่จับเท่าที่ควรก็ต้องทาไปเรื่อยๆจนมันขึ้นเข้มขึ้นสวยงามนู่นแหละนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยรอบ2นะครับนี่กำลังเริ่มกันอยู่เนี่ยนะครับนั้นการทาสีบัวนี่ก็ต้อง กว่าจะกินเข้าไปกว่าจะได้ เพราะว่ามันเป็นคอนกรีต อัดแรงนะครับนะไม่แน่ใจพูดไปงั้นแหละอ้าวทีนี้ก็มาดูเนี่ยครับการทาสี บัวนะครับก็จะทาหลายๆรอบพาไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนเกิดความสวยงามนะครับ ช่างสีพอใจ นะครับ ผมเชื่อว่าช่างสีหรือช่างอะไรก็ตาม ถ้าทำแล้วไม่พอใจ มันก็ไม่สวยงามก็ต้องทำให้ดี โดยเฉพาะช่างสีเนี่ยนะครับ ถ้าทาแล้วไม่ดีไม่เนียนเขาก็ต้องทำไปเรื่อยๆแหละครับ แก้ให้เราจนเกือบจะดีนั่นแหละ จนดีเลยแหละ อันไหนที่เกือบจะไม่ดีมันก็ต้องใช้วิธีการอื่น แต่ถ้าเป็นการขัดหรืออะไรเพิ่มเติมมันก็ต้องเพิ่มเงินให้เขา แต่ว่าเราไม่ได้ทำในจุดนั้นก็อาจจะมีบางที่ที่การฉาบไม่ค่อยดีหรือยังไงก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ของเราก็ถือว่าฉาบค่อนข้างได้ดีอยู่ มีตรงที่เป็นคลื่นอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ช่างสีก็ <coughs> ทาสีไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพากย์แล้วกัน เพราะว่าช่างเขาเปิดเพลงนะครับ ผมก็นำมาพากย์เราเช่นเคย นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เพลงนั้นมันเข้าไปนะครับ เกิดลิขสิทธิ์ซะเปล่าๆนะครับ นี่ครับก็เป็นการเก็บงานนะครับของช่างเรื่อยๆครับผมในช่วงนี้นะครับนะนี่ก็จะเป็นขอบประตูนะครับ เวลาช่างเขาทาสีเขาก็จะมีนี่แหละครับผ้าใบหรือผ้าเต็นท์นะครับ ไว้ปู ไม่ให้สีมันเลอะอยู่แล้วนะครับนะก็ถือว่าดีเยี่ยม อันเนี้ยขอบประตูน่าจะ รอบที่2หรือรอบที่3เนี่ยไม่แน่ใจแล้วล่ะ นะครับ ก็ถ่ายคนละเวลาคนละช่วงนะครับผมก็จำไม่ได้ ดัง <laughs> นั้นการพากย์ก็พากย์ไปกันแหละ ถึงบอกนะครับว่าจนทาพอใจจนสีมันขึ้น จนสวยงามนะครับ ช่างเขาถึงจะพอใจนะครับ ถ้าช่างเขามีมาตรฐานของเขาเขาก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โดยเฉพาะเราก็มองก็รู้ว่าใช่ไหมล่ะครับว่ามันหนาหรือไม่หนาดังนั้นแล้วช่างก็เหมือนกันเขาก็มีมาตรฐานฝีมือของเขาแหละนะครับ ถ้าช่างไหนไม่มีมาตรฐานไม่มีฝีมือ ทาไปพอแล้วเดี๋ยวมันก็มาแก้งานเหมือนเดิมดังนั้นความ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าย่อมดีนะครับนี่คุณแม่บ้านเขาก็มาเดินชมงานด้วย นะครับ ก็ว่าจะกลับโคราชนะครับ วันจันทร์แล้วก็ ยังไงครับนี่ก็มาดูช่างทาสีก่อนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานสู้งานกันต่อไปสำหรับคนที่อยู่ไกล เนี่ยตรงนี้ที่เก็บถังแก๊สก็เนี่ยทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังอาจจะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงมุมขอบอะไรก็ว่าไปส่วนใหญ่เขาจะเก็บทีหลังอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทาให้เรียบร้อยแล้วครับส่วนขอบประตู นะครับก็ยังต้องซ้ำอยู่เรื่อยๆเพราะว่า สีนั้นมันเวลามันทามันก็ไม่ได้เนียบเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นก็ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บจนมันดีให้เรานะครับนะเพราะว่าขอบประตูเนี่ยเห็นแกทาตั้งแต่ เช้าแล้วนะครับยังไม่เสร็จเลยตอนนี้บ่ายจะบ่ายจะ4 โมงเลยแกก็ยังมาทาอีกรอบอยู่แสดงว่าแกก็ซ้ำให้เรื่อยๆจนกว่ามันจะสวยงามมันงานมันจะออกมาดีนะครับถ้างานมันออกมาไม่ดีก็ไม่รู้จะ ทำไปทำไมถูกไหมครับดังนั้นการทำงานก็แล้วแต่ก็ต้องออกมาดีนะครับเพื่อให้ คนสนใจหรือแม้แต่เจ้าของบ้านก็ชื่นอกชื่นใจในการทำงานอะไรอย่างนี้นะครับก็ทาไปเรื่อยๆครับนี้ช่างเรา2 คนนะครับ ส่วนช่างของอีกคนหนึ่งที่เป็นพ่อของเขาก็ไปธุระที่ศรีสะเกษนะครับกลับบ้านไปทำธุระ นะครับก็นี่แหละครับเราก็มาอยู่เป็นเพื่อนช่างด้วยมาคุยเล่นมา ถ่ายคลิปด้วยมาดูช่างผสมสีด้วยเนี่ยครับกำลังผสมสีอยู่ผสมกับน้ำมัน สนหรืออะไรน้ำมันสนนั่นแหละ คนให้มันเท่ากันเข้ากันแล้วก็นำไปทาเพราะว่าเป็นสีน้ำมันนะครับเพราะว่า ขอบประตูเนี่ยเป็นสีน้ำมันเนี่ยครับผม ก็กำลังทาสีอยู่ไปเรื่อยๆครับผมของทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเนี่ยก็ถ่ายเขาด้วยโฆษณาให้เขาหน่อย นะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อไปเลยครับสำหรับการสร้างบ้านนะครับ ไม่เอาเปรียบพี่น้องอยู่แล้วนะครับเนี่ยบริษัทนะครับนั้น ก็ถือว่า ทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับปกติผมจะไม่ชมเท่าไหร่เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองเดี๋ยวจะบอกว่าผมอวยให้ไปเอาอะไรเงี้ยไม่ได้อวยนะครับแต่พูดตามตรงนะครับว่าเขาก็ทำงานได้ดีแล้วก็ติดต่อประสานงานอะไรก็ ง่ายดีนะครับติดต่อไปโดยตรงกับพี่ช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเลยไม่ได้ผ่านเลขาไม่ได้ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเป็นบริษัทอื่นๆอาจจะผ่านทางผู้จัดการผ่านอะไรก็ว่านไปแต่ตรงเนี้ยคุยกับเจ้าของบริษัทโดยตรงมีอะไรก็แก้กันโดยตรงกับพี่เขานะครับ ฝนตกแล้ว 16:16 น.ครับฝนลงเม็ดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาบ้านนะครับดูช่างสีได้แค่นั้นนะครับเพราะว่า ลูกสาวไม่สบายครับอีกแล้วจะต้องพาไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับหลังจากพาไปเมื่อวานไม่ดีขึ้นนะครับวันนี้ต้องไปต่อนะครับ เนี่ยครับผมลูกสาวคนเล็กครับโน่น เตรียมของอยู่ตอนนี้นะครับเตรียมตัวเดินทางครับผม ก็จะไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะครับน้องสายลุงไม่ดีขึ้นนะครับ ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักจริงๆครับ เวลานี้ โอ้ตกหนักตกแน่ ตกหนักมากทั้งลมด้วยครับ โอ้ยหนักหนักหนัก
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วพ่อขับรถได้ไงอ่ะ
มองเส้นเหลืองๆขาวๆเอาเห็นไหม
โอ้ยมันหนักเกินไปมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
ฝนตกหนักเกินไปมองอะไรไม่เห็นเลย ขนาดลมก็ยังมองไม่เห็นอ่ะ โอ้นะ
ยอมยอมยอม ทั้งฝนทั้งลมครับ ลูกนี้หนักพอสมควรเลยแล้ว ลมก็แรง ฝนก็แรงมองไม่เห็นเลย ลมในต้นไม้นี่เอ็นเลยครับอยู่ข้างหน้าเลยนะ
โอ้ยมันเทเลย
สายลุงถึงแล้วโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ คุณพ่อก็จะหาที่จอดรถก่อนนะ เฮ้ยป่วยบ่อยเหลือเกินครับลูกก็เมื่อวานก็มาโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ดีขึ้นเลยนะครับไข้สูงตลอดเลย อ่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผม เข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะครับ ไปครับเดินไปหาลูกอยู่ตรงไหน ครับผมสรุปแล้วนะครับก็ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากไข้มา3 วันแต่วันศุกร์วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ ไม่ลงเช็ดตัวที่บ้านไงก็ไม่ลง38 39เกือบ40อยู่นั่นแหละ นะครับก็ทำให้น้องได้นอนโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งหลังที่ออกจากโรงพยาบาลไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ห่างกันสัปดาห์เดียวได้เข้าอีกแล้วครับเนาะสู้ๆครับลูกพ่อก็จะสู้แม่ก็จะสู้เหมือนกัน ก็ให้หายไวโอเคครับก็เดี๋ยว จะเคลื่อนรถไปไว้หลังโรงพยาบาลจะใกล้ตึกเด็กหน่อยนะครับ โอเคครับประมาณนั้นแหละเนาะ ครับตอนนี้ก็ 6:20 น.นะครับผมก็คงจะต้องเอารถไปจอดหลังโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็จะอะไรหลายๆอย่างนะครับน้องกอย่าลูกสาวคนโตก็มาด้วยดังนั้นผมก็ต้องวิ่ง อาจจะได้ไปส่งแล้วก็เอาของไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ายายเสื้อผ้าแม่หรือของใช้จำเป็น ของลูกของอะไรมาเข้ามาโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งครับคืนนี้ก็คงจะวิ่งกลับไปกลับมาอยู่นี่ก่อน นะครับการจะนอนดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า แม่ของเขาก็มาด้วยแหละวันหยุดของเราใน3วันนี้คง มีแต่แบบนี้นะครับนะเราก็ต้องสู้ต่อไปพ่อแม่นะครับวันนี้ว่าจะโกนหนวดตัดผมไงก็ไม่ได้ทำนะครับ นะลูกไข้ทั้งวันเลยเมื่อคืนเหมือนกันวันที่ผมมาครั้งแรกก็เหมือนกันตามที่คลิป EP แรกๆ EP ก่อนหน้านี้เหมือนกัน เล่าให้ฟังอยู่นะครับเอานะครับผมคลิปนี้ผมจะปิดคลิปแค่นี้เลยนะครับเรื่องราวก็ว่ากันไปที่โรงพยาบาล เดี๋ยวถ้าน้องออกยังไงจะอัปเดตอีกทีก็คงจะได้อัปเดตบ้านต่อนะครับพรุ่งนี้คงจะไม่ได้อัพหรืออย่างไรเนาะ คงจะอยู่ดูแลลูกอยู่นี่นะครับโอเคครับแค่นี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะเป็นกำลังใจให้ผมกับครอบครัวเลยครับ ครับผม สู้ครับ เนี่ยครับอยู่ตึกนี้แหละ คือตึก กุมารเวชและนรีเวชนะครับ